โอ้โห โอเคนะกลับเข้าสู่เบรกที่สองดีกว่าครับกับรายการ
ค่ะ Sexercise ค่ะแล้ววันนี้
แน่นอนนะเป๊ะๆที่ต่างนะผ่านขาห้างกันอยู่แล้ววันนี้
ถูกต้อง <laughs> บ้า
นะฮะประจำการอยู่นี้ครับผมเบรกที่สองแบบนี้นะเรายังอยู่กับประเด็นที่ว่า
เจ็ดเรื่องของลับไม่ลับที่ผู้ชายต้องรู้นั่นเอง
เราถือว่าวันนี้เนี่ยน้อมนำความรู้สู่ประชาชนกันไป
ใช่นำความรู้นะคะปกตินี่ก็เฮฮากันไปวันนี้ขอมีความรู้นิดนึง
อ่า ก็คือบอกว่าเนื่องจากวันนี้เนี่ยไม่มีการเปิดรับสายแต่อย่างใดนะเนื่องจากเราเกิดปัญหาการขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อย
อืม นิดหนึ่งนะคะ
นะฮะผมก็ถือว่าเราก็เลยมีเรื่องราวดีๆมาบอกกัน
ใช่ในในข้อแรกที่เราบอกไปนั่นก็คือว่าเป็นไซส์
อ่าหรือว่าขนาดไปแล้ว
อันนั้นไซส์อันนั้นไซส์อันนี้คือไซส์คือความยาว
อ่า อ๋อ
อย่าอย่ามาสลับกันไซส์คือความยาวอืมแต่ถ้าขนาดคือความใหญ่
อ๋อ อ๋อโอเค ว้าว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 
อันนี้คือข้อที่สองของเรา
โอเคเจ๊ว้าว
ขนาดเนี่ยใครคิดว่าไม่สำคัญ
อ่าสุดยอด
คิดว่าขนาดสำคัญไหม
ขนาดถ้าถามว่าสำคัญไหมสำหรับผมเนี่ยถ้าเกิดผมเป็นผู้ชายเนี่ยผมก็คิดว่าของผู้หญิงเนี่ยขนาดของผู้หญิงยังสำคัญเลยของตัวเองผู้ชายก็น่าจะสำคัญเหมือนกัน
ถูกต้องเห็นไหมบอกแล้วเขาบอกว่าคงไม่มีใครปฏิเสธว่าความเล็กหรือว่าใหญ่นะคะของเอ่อเพศนั้นนะคะเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าโดยเฉพาะเนี่ยเมื่อต้องการเมื่อเรามีความต้องการนะคะผู้หญิงก็จะถึงแบบเหมือนประมาณว่าเวลาผู้ชายมีความต้องการใช่ไหมต้องมีการแข็งตัวมากขึ้นถ้าเกิด
อ่ายังไงฮะ ผมชอบคำพูดนี้มากเลยอยากจะให้คุณอ่านได้เต็มๆก็คือเพราะผู้หญิงที่ถึงจุดกระสันในช่องคลอด
เห็นแล้วไงเห็นแล้วไงก็เลยไม่อ่าน
<laughs> ผมชอบคำนี้มากเวลาที่ผู้หญิงถึงจุดกระสันในช่องคลอดตรงนี้นะครับ
เห็น เห็นแล้วก็เลยไม่อ่าน
ถ้ามีลูกมีเต้าอย่าตั้งชื่อว่าคำว่ากระสันนะครับตรงนี้
เห็นแล้วก็เลยไม่อ่านเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายเนี่ยมีความต้องการมากแล้วเนี่ยมันจะแข็งตัวมากขึ้นใช่ไหมแล้วมันจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยรู้สึกว่าแบบ
นายกระสัน <laughs> ครับ อ่า
อารมณ์นี่มันร่วมไปด้วยไงเออก็เหมือนกับจุดถึงจุดกระสันเนี่ยแหละเออ
อ๋อ แน่นอนครับเขาบอกว่าหากอวัยวะของฝ่ายชายนะมีความยาวกว่า หรือว่าใหญ่กว่าเนี่ยจะมีจากการศึกษาที่ตีพิมพ์ในปี สองพันสิบสอง นะฮะ
จะทำให้ผู้หญิงนั้นสำเร็จในความใคร่ง่ายขึ้น
อ๋อนะฮะแหมอันนี้นี่ต้องขอบคุณจริงๆนะครับจากวารสาร
เออถูกต้อง
Sexual Medicine นี่เองนะครับผม
เซ็กมั่ว
Sexual Sexual
<laughs> เซ็กซัวเซ็กมัว
นะครับผมอย่างไรก็ดีครับยังมีการวิจัยที่ชี้ชัดว่าทำไมองคชาตนะที่ยาวกว่าจะกระตุ้น
ค่ะ ถึง ช่องคลอดหรือว่าปากมดลูกของฝ่ายหญิงได้ดีกว่านะคะแต่ว่าช่วยให้ฝ่ายชายเนี่ยสามารถปล่อยสเปิร์มเข้าสู่ช่องคลอดได้ดีกว่าด้วย
อ่า ครับผม และแน่นอนเลยครับเมื่อใหญ่กว่าย่อมดีกว่านะครับทำให้ผู้หญิงนิยมเลือกชายร่างใหญ่ไว้ก่อนนะเพื่อความสบายใจโดยผลจากการศึกษาล่าสุดเลยก็คือปี
ใช่แล้ว อืม
สองพันสิบสาม เนี่ยซึ่งลงลึกรายละเอียดมากขึ้นนะฮะจากเอกสารการประชุมวิชาการสภาวิทยาศาสตร์สหรัฐนะฮะหรือว่า
อ่า
Proceeding of the ยู เอส เอ Academy of Science
นี่นี่นี่เขาบอก เขาบอกว่าเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมักจะเลือกผู้ชายที่ตัวสูงไว้ก่อน
Check it out อ่า
เออเขาว่าโดยเฉพาะส่วนจากไหล่ถึงสะโพก
อ๋อ
เออเขาบอกว่าจะ มีเขาบอกว่าตรงช่วงไหล่ถึงสะโพกเนี่ยเพราะเชื่อว่าจะมีขนาดน้องชายเนี่ยใหญ่กว่าปกตินะคะแล้วก็จะสร้างความสุขสมในตัวของเราได้เลย
อืม อ่าก็คือเอาง่ายๆเลยผู้หญิงในที่อเมริกา
<laughs> อ้าวก็มันก็จริงอ่ะบางครั้งไง
เออ เหมือนแบบว่าเอาง่ายๆเลยคือผู้หญิงที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยบอกว่ายังไงเลือกที่จะชอบผู้ชายตัวสูงมาคิดว่าผู้ชายตัวสูงเนี่ยเครื่องเพศหรือว่าอวัยวะเพศเนี่ยมันต้องยาวต้องใหญ่
เออ เห็นไหมผู้หญิงไทยบางคนเนี่ยชอบอ่าไงพวกนิโกพวกนิโกจะตัวใหญ่
อ๋อ อืม
พวกนี้เนี่ยเขาล่ำลืออยู่แล้วว่าใหญ่และยาว
โอ้โจอีกาน่า
โอ้ใหญ่และยาวแต่ไม่เอา <laughs> เออผู้หญิงไทยเคยเห็นไหมแบบบางคนนี่ควงเลยนะฝรั่งดำๆเงี้ยอืมขอแบบใหญ่
ใช่ <laughs> นะครับผม อ๋อ คือผมเคยไป เขาเรียกว่าเคยผ่านไปแถวนึงแล้วก็แวะเข้าไปดูอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรเห็นเปิดไฟแวบๆแถวแถวเส้นรัชดาอ่ะผมก็แวะเข้าไปคราวนี้เนี่ยมันก็ได้จะเป็นนักฟุตบอลของทีมสโมสรฟุตบอลทีมหนึ่งนะฮะแล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นนักเตะผิวดำ
ๆอืม อ่า เออ
มาแล้วก็คือแบบว่าต้องการจะเรียกน้องขึ้นไปข้างบน
ใช่
อ่าแล้วไม่มีน้องคนไหนยอมขึ้นเลยนะครับ
เพราะว่ากลัว
ผมไม่รู้นะแต่ฝรั่งไงผมกล้าท้าได้เลยคือไม่เคยห่วงเรื่องขนาดแต่กลัวประเทศชาติขาดดุลอย่างเดียวตรงนี้
เออ
นะครับผมนี่ก็บอกว่า สงสัยผู้หญิงเขาคงกลัวมั้ง
ไม่ไหวจริงๆนะไม่ไหวนะว่ามันใหญ่มากอ่ะ
อืม
คือผู้ชายไทยของเราเนี่ยเอาง่ายๆว่าขนาดใหญ่สุดนะเท่าที่รู้มาเนี่ยจะไม่เกินห้าสิบสี่ หรือถ้าเกิดใหญ่มากๆเลยอ่ะไม่เกินห้าสิบหกเออแต่ฝรั่งเนี่ยมีเกินนะ
อืม อืม ห้าสิบหกในที่นี้คือห้าสิบหกเซน
ความความกว้างอ่ะ
อ๋อ
ความกว้างเขามอมเขาเรียกอะไรมอมอใช่ปะ
อ๋อมิลลิเมตร
เออนั่นแหละเส้นรอบวงอ่ะเส้นรอบวง
โอ้ถ้าเส้นรอบวงเป็นนิ้วนี่ฝาโอ่งเลยนะ
ไม่ใช่ขนาดนั้นถ้าเป็นนิ้วตายพอดีเออ
ใช่ โอ้โห
มินมิน
ก็ ได้
มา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 นี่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 เดี๋ยวจะมีบอกไซส์
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่เราได้หามาพิเศษแบบนี้นะฮะวันนี้ขอบอกเลยว่าคนแต่ละประเทศเนี่ยเป็นแบบไหน
นี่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 มันมีหลายไซส์มีหลายขนาดอันนี้มาจากตากล้องหลิวตากล้องหลิวส่งมา
เดี๋ยว นี่วันนี้หลิวส่งมาให้ดูนะครับหลิวหลิว
เพราะว่าเรื่องแบบนี้ตากล้องหลิวรู้หมด
ใช่หลิววันนี้ไม่มาไง
ช่ำชองไงเลยเลยส่งมาจริงจริงใช่ขนาด
ใช่คือเช็คขนาดตัวเองอยู่ตรงนี้บอกท้องเสียคือไม่ได้อะไรครับผม
เปล่าไปเช็คอยู่ว่าเออยาวพอไหมหรือว่าขนาดดีพอไหม
ไม่ใช่ท้องเสียเรื่องจริงเพราะว่ากำลังจะเป็นเอดส์ระยะสุดท้ายแล้วตรงนี้ใช่เริ่มต้น
เอาเหรอ อ๋อแสดงว่าไปมั่วเยอะมากเลยก็เห็นแต่ละวันนี่ไงกลับจากหลังจากทำงานที่ลงนี่ไปหานู่นแถว
อะไรนะ น่าเป็นคนอยู่อยู่อยู่อยุธยาอยู่อยุธยาอยู่อยุธยานี่ก็แวะรายทางใช่
สนามหลวง รัชดา เหรอ แวะลายทางใช่
ใช่สบายสบายแวะ
เห็นบ่อยเห็นบ่อยเห็นบอกว่าชอบแบบกลางทงกลางทางนี่วันก่อนนะตากล้องหลิวเห็นมาตอนแรกก็ใส่เสื้อมิดชิดสักพักมันร้อนไงมันปิดคอไม่ไหวเปิดอ้าโอ้โหรอยดูดเต็มคอเลย
ใช่ อืม อืม อ่า ใช่
เออ
ไม่รู้ว่าเมียหรือเดคูล่าตรงนี้
เออ สุดยอดอะ
นะฮะเขาบอกว่านี่เลยนี่ ผู้ชายประเทศคองโกฮะจะยาวอยู่ประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง
โห
คองโก โอ้โห เจ็ดจุดหนึ่งนี่คือยาวสุดนะฮะ
สุดยอด ฮอกไกโด
นะครับผมลองลงมาเนี่ยคือเยอรมนีนะฮะอยู่ที่ประมาณ
อ่า
ห้าจุดเจ็ด ครับ
ห้าจุดเจ็ด
อ่าเนี่ยอันนี้วัดเป็นนิ้วนะฮะ
อืม เป็นนี่โอ้โห
โว้ไม่ธรรมดาใช่ไหมล่ะ
พระอ๋อ
ต่อมาครับผมเป็นอันนี้นี่ถือว่าเป็นแบบว่า ไม่ได้ไกลมากอันนี้มาข้ามทวีปมาเลยนะออสเตรเลียครับผมอยู่ที่ ห้าจุดสอง
ห้าจุดสองอื
นิ้วอ่าก็
ม
ก็วัดกันไป ห้าจุดสอง นิ้วใช่ไหม เขาโอเคอยู่นะ
โอเคอยู่
โอเคนะครับ ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกาครับอยู่ประมาณห้านิ้ว
ห้านิ้ว
อ่า
คิดว่าใหญ่คิดว่าคิดว่ายาวเนอะก็ไม่ค่อยยาว
เฮ้ยห้านี่อันนี้คืออะไรเนี่ยเหมือนออกมาเป็นอันดับมั้ง อ่า
มันเป็นคือมาตรฐานไง
นี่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 อันนี้อันนี้สายมาตรฐานเลยนะมาจากอ้างอิงมาจากอันนี้ Facebook นะครับบอกเลยว่าเป็น Asian ดี เอ็น เอ อ่าลอง search ดูนะครับผมแล้วก็บอกครับต่อมานี่บ้านใกล้เรือนเคียงครับ
อืม
เอ ซี ครับอินโดนีเซีย สี่จุดหก ครับนี่ มาเลเซียใกล้บ้านเราครับ สี่จุดห้า ครับผมนะฮะมาต่อที่ เอ ซี ต่อไปครับฟิลิปปินโนนะหรือว่าคนฟิลิปปินส์นะครับผม สี่จุดสาม
อ่ะ
ครับ
อยากจะรู้จริงๆคนไทยเท่าไหร่
เมียนมาเวียดนามสิงคโปร์แล้วก็ China นะฮะอยู่ที่ สี่จุดสอง ครับตรงนี้
โอ้เท่ากันหมดเลยพวกนี้
คนไทยครับผมคนไทยเขมรแล้วก็ลาวนะฮะพอๆกันครับอยู่ที่ประมาณสี่ครับ
เล็กสุด นั่นไงว่าแล้วเท่ากับไฟแช็กขนาดไฟแช็กอะสี่มม
นะฮะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นพวกเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เท่ากันอยู่ที่ สามจุดแปด ครับ
โอ้เล็กกว่าอีกคิดว่าไทยเล็กนะอันนี้เล็กยิ่งกว่า
ใช่ถูกต้อง ผมว่าคนไทยเนี่ยเขาเรียกว่า ไม่เล็กนะแต่เขาเรียกว่ากำลังดี
เฮ้ย
มันก็เหมาะกับช่องคลอดของผู้หญิงไทยที่มี
ก็มีคนบอกว่าไม่เล็กครับน่ะช่างแอร์เขาบอกอยู่
ทำไมฮะ
เขาบอกช่างแอร์เขาบอกว่าผมไม่เล็กครับ
อืม
คนไทย
อืม
จริงเขาเขาบอกเขาไม่เล็ก
<laughs> เหรอ
<laughs> ก็จริงอ่ะ
ช่างแอร์ช่างแอร์ที่ไหนเนี่ย
ช่างแอร์เอ้า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จริงๆ
<laughs>
ไอโฆษณาเหรอ
โอ๊ย
อ๋อช่างแอร์อ๋อช่างแอร์อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอ๋ออันนั้นรู้แล้ว โอเคนะแต่เขาบอกว่าข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้านะครับผมมีข้อที่สามนะฮะเมื่อสำรวจขนาด
น้องชายนะคะในยามสงบเนี่ยอาจจะไม่มีทางที่จะทำนายได้เลยว่าเมื่อถึงเวลาปฏิบัติการแล้วอาวุธของแต่ละนายจะขยายได้มากหรือน้อยแค่ไหน
อ่า นะครับผม
ซึ่งการขยายตัวขององคชาตเนี่ยเมื่อเกิดความต้องการทางเพศแล้วนะคะจะมีอยู่สองแบบเลยนะคะแบบแรกนี่ก็คือองคชาตเนี่ยจะขยายตัวและยาวขึ้นมากกว่าเดิม
อ่า คืออะไรฮะ แน่นอนครับข้อที่สองนะเขาบอกเลยว่าองคชาตนะครับจะขยายตัวและยาวไม่แตกต่างไปจากสภาพเดิมนะครับหรือ
นะคะ อ่า
เรียกเป็นภาษาอังกฤษแบบว่าแบบ shower หรือข้าวเหนียวนั่นเองนะตอน
เชื่อว่า อืม
แบบแรกเนี่ยก็คือยาวขึ้นกว่าเดิมเรียกแบบว่า grower หรือว่าข้าวเจ้าอ่า
grower grower หรือ shower
คือแสดงว่า มันจะเป็นพวกที่แบบว่ามันเล็กเล็กอยู่แล้วพอใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนพวกกบพวกพวกเห็บหมาไง
เออ
ใช่เห็บหมาคุณเคยเห็นมาตัวความจริงตัวเล็กนิดเดียวนะแต่แต่เวลาสูบเลือดคุณรู้
เวลามันมากินเลือดใช่ไหม มันจะเต่งเลยใช่ไหม
อ่าใช่พออันนี้เหมือนกันพอเลือดมันเข้าไปอยู่ในน้องชายของผู้ชายแล้วเนี่ยมันแบบว่าเบ่ง แบบมันเป่งได้นะมันออกมาใหญ่มากเหมือนว่าคุณรู้ไหมอันนี้น้องนำความรู้อีกแล้วนะเขาบอกว่าเห็บหมาเห็บหมาเนี่ยเป็นสัตว์ที่
อืม
เห็บเนี่ยเป็นสัตว์ที่ขยายตัวมีการขยายตัวได้ดีที่สุดในโลกนะหมายถึงการขยายหรือว่าการเพิ่มเท่าของตัวเองอะ
อ่า อ่าฮะ อืมอืมอืม
เนี่ยคุณดูดิมันก็จะมีสองอย่างส่วนบางคนเนี่ยมันก็คือแบบ เหมือนพวกงวงช้าง เขาเข้าใจป่ะนอนอยู่ก็เหมือนหลับแล้วอยู่แบบนี้อยู่แล้วอะ
หนอนน้อย
ไม่น้อยดิก็คือแบบว่าเนี่ยแบบเนี้ยก็คือพอพอมีอารมณ์แล้วอะก็ปุ๊บขึ้นมาได้เลย
<laughs>
ปึ้งเด้งขึ้นมาแบบนี้โดยที่มันไม่นี่ไงโดยที่มันก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้นแล้วไงเพราะมันใหญ่อยู่แล้วไงเออประมาณนั้นนะฮะ
เออ อ่าฮะอืม
จากนิตยสาร Men's Health นะฮะได้สำรวจเลยว่าผู้ชายทั่วโลกนะครับไม่ได้ระบุจำนวนกลุ่มตัวอย่างนะแต่พบว่าเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะเป็นพวกข้าวเจ้า
ครับผม อ่าแน่นอนก็คือว่าเป็นพวกที่เขาเรียกว่าเป็นหนอนน้อยแล้วเป็น
แล้วก็อีก
พญามังกรเลยอ่า
เอออ่ะและอีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นพวกข้าวเหนียว
นะก็เขาเรียกว่าเป็นพญานาคหลับนะฮะพร้อมจะออกมาเป็นพญานาค
พญานาคหลับก็ก็ได้นะนอกจากนี้นะคะยังมีสถิตสถิตินะคะระบุระยะเวลาในการถึงจุดสุดยอดเอาไว้นะคะ
ต่อได้เลยทีเดียว ครับผม ไว้ว่าอะไรฮะ
ในผู้ชายเนี่ยจะใช้เวลาสุขสมสุขสมกับความรู้สึกนั้นเนี่ยนานสุดนะคะหกวินาที
สุขสมอ่า ครับผม
นะคะในขณะที่ผู้หญิงเนี่ยจะคงความรู้สึกนี้ไว้ได้นานถึงยี่สิบสามวินาทีคือผู้หญิงเนี่ยจะได้นานกว่าผู้ชาย
อ๋อก็คือว่าเขาเรียกว่าช่วงเวลาที่แบบว่าทำให้มันแบบ
นะคะ
อ่าใหญ่
มันรู้สึกฟินไงมันรู้สึกฟินฟินในช่วงนี้ไงเอ
อืม นะครับผมจากสถิติที่ติต่างได้บอกไปนะครับผมทำให้มีการกระเซ้าถึงผู้หญิงนะที่รักความเท่าเทียมว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ยควรปล่อยให้คู่นอนเนี่ยได้สำเร็จความใคร่ถึงสี่ครั้งถึงจะให้เวลาแห่งความสุขได้
อ
สุขสมได้ยาวนานพอๆกัน
ยาวนานพอๆกัน สังเกตนะคะว่าเวลาผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ชายอาจจะถึงจุดสุดยอดมากกว่าผู้หญิงบางครั้งเนี่ยผู้หญิงอาจจะยังไม่ถึงเลยอาจจะใช้เวลาระยะเวลาเนี่ยในการถึงจุดสุดยอดนานกว่าผู้ชายเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายอาจจะ
อ่า ใช่
เสร็จภารกิจไปหลายรอบแล้วก็ได้เออ
อืม ถามที่ต่างนี้เลยถามตรงๆเลยอยากจะรู้จริงๆว่าอย่างคุณเนี่ย
ยังไง เอามา
ที่เคยเจอมาเนี่ยเคยเจอแบบข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้า เออเจอคนเดียวนะเคยเจอแค่คนเดียว
อ๋อ
เออ
อันนี้เกิดมาเอาตรงๆเลยเคยตรงๆเลยนะกับผู้ชายแค่คนเดียวเหรอ
คนเดียว
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
เออเกิดมาแค่คนเดียว
อ๋อไม่น่าล่ะเห็นเมื่อกี้เลยวิบัติตกใจกระตาแหววมาก อ่ะยังไงยังไงยังไง
เอาแค่คนคือแค่คนเดียวก็คือก็
ที่เคยเห็นของจริงแค่คนเดียว
เอ่อที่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 ว่าเลิกไปอะนะ
อืม จะร้องไห้ทำไมล่ะ
อืม <laughs> ก็เอาง่ายๆว่า ตอนตอนที่ยังไม่ยังไม่ยังไม่เกิดอารมณ์เขาก็โอเคเต็มก็เต็มเต็มอยู่ก็ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ก็ประมาณอย่างเงี้ย
อ่า อืม
อ่าแต่เวลาเวลาเขาแข็งตัวเนี่ยมันก็จะคือเราก็จะจับมันได้ไม่หมดอ่ะ
อ่า
นึกออกไหมเออ
บ้า ขนาดนั้น
ก็ก็ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันก็พอตัวอืม
อืม ก็พอตัว
แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็โอเคแต่
ที่ต่างก็ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าเต็มปากเต็มคำ
ไม่ใช่อ่ะแต่ถ้าให้วัดจริงๆนะถ้าขนาดเต็มขนาดที่เขาแข็งตัวแล้วเนี่ยเขาจะใส่ถุงยางอนามัยได้ใส่ห้าสิบ ห้าสิบสองอืมแต่ถ้าสี่สิบเก้าเนี่ยเขาใส่ไม่ได้มันคับ
อืม
เออต้องใส่ห้าสิบสอง
ผมก็เคยลองใส่ห้าสิบสองเนี่ยม่วงเลยอ่ะ
อืมเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยไป
ใช่ มันรัดมาก
ช่วงนั้นไปทำ
เลือดไม่เดิน
บ้าช่วงนั้นไปทำพริตตี้ของเพย์บอยแจกถุงยางอนามัยแล้วเราได้เยอะไงเราก็เลยเอามาให้เอามาให้เขาเขาก็เลยแบบเออก็
ครับผม อ่ะ อ่ะยังไง อ๋อ แฟนก็ไม่รู้จะทำอะไรวันๆก็สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ก็มานั่งเคี้ยวเล่น <laughs> งำงำงำ
ไม่ก็คือแบบเราก็อยากรู้ก็เลยให้เขาลองใส่ดูมันก็จะมีหลายแบบหลายสไตล์ไปเออก็เลยอยากรู้ว่าของเขาเนี่ยประมาณไหนเออเขาบอกว่าเนี่ยสี่สิบเก้าเขาใส่ไม่ได้นะมันเล็ก
เออ อ่ะ อืม
มันคับเขาแล้วก็ถ้าเกิดห้าสิบสองเนี่ยมันพอดีเลยโอเคได้อืมประมาณนี้
อืม ผมเคยนะเคยได้ยินมาคนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าวันนั้นเนี่ยได้ไปมีโอกาสได้ไปเออเขาเรียกว่าคุยกับน้องน้องคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำงานแบบว่าอ่าค่อนข้างจะแบบสนุกสนานใช่
เออเออ
ทำงานกับเขาเรียกว่าเป็น เป็นทำงานข้างทาง
เออ
เขาเรียกว่าข้างทาง
เท่าไหร่
ใช่ คำไม่ใช่ข้างทางนี้แปลเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า sideline ตรงนี้ <laughs> ครับผมนะฮะก็คือว่าเราเคยมีโอกาสได้คุยกับน้องน้องก็บอกว่าเคยมีคนหนึ่งแล้วแบบว่ามีอะไรกับเขาไป
<laughs> อืมอืมอืม
แล้วคราวนี้เนี่ยแบบว่าเหมือนผู้ชายเขา เป็นคนที่ไม่ใหญ่อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็คือน้องเขามีไซส์เนี้ยแต่เราผู้ใหญ่ไม่ใส่เอาปุ๊บเขาก็ใส่ให้แล้วก็รัดร่วมรักปุ๊บเนี่ยอยู่ดีๆปุ๊บอะของผู้ชายก็เหี่ยวลงแล้วปุ๊บเนี่ยถุงยางอนามัยหลุดเข้าไปอยู่ข้างในนั้นเลย
อืม เฮ้ยแล้วออกยังไงอ่ะ
อะไรนะ
แล้วออกยังไง
ก็เอาเข้าไปครับผมแล้วก็ ดึงออกมาแบบเนี้ย
เอานิ้วคีบเข้าไปเหรอ
เออใช่ก็ต้องเอาออกมา
อืมเราต้องเราต้องคีบเองเหรอ
ใช่ต้องคีบเองอยู่แล้ว
โอ๊ย
เป็นไรอ่ะ
มันไม่เจ็บเหรอ
หิว หิว
ไม่รู้อ่ะรู้สึกแบบ
อืม
ไม่คือเราเขาเองมันแปลกๆหรือเปล่าอะ
เขาเรียกว่าอันนี้เนี่ยคือทั้งหมดสามข้อแล้วนะที่เราบอกไปนะเจ็ดเรื่องของรับนะครับคือตรงๆเลยคุณผู้ชายครับแน่นอนแหละเรื่องขนาดเนี่ยมันอาจจะบางทีเนี่ยทุกวันนี้มันอาจจะมีหลายส่วนหลายอย่างนะที่สามารถช่วยเราได้นะครับที่ทำให้ขนาดของเราเนี่ยเล็กหรือว่าใหญ่ขึ้นนะแต่ที่สำคัญเลยครับถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่ออกกำลังกายอย่างที่วันนี้เราบอกไป
เออ ใช่ อืม ใช่ใช่
นะฮะแน่นอนเลยเล็กใหญ่ไม่สำคัญแต่บางทีเนี่ยมันได้นานขึ้นไงถ้าเกิดคุณออกกำลังกายปุ๊บเนี่ยร่างกายคุณแข็งแรง
อ่ะฮะ แข็งแรงทุกอย่างก็แข็งแรง
คุณ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเนี่ยได้นานขึ้นอยู่แล้ว
นานอยู่แล้วก็อย่างที่บอกไงหลายๆคนเขาชอบมีแบบวิตกกังวลในเรื่องของขนาดในเรื่องของไซส์ในเรื่องของว่าทำไมไม่อึดไม่ทน
อ่า อืม
นี่แหละการแก้ปัญหาที่ดีคือการออกกำลังกายเออถูกต้องถ้าเกิดออกกำลังกายแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยขนาดของเราก็อาจจะแข็งแรงแข็งแรงด้วยใหญ่ขึ้นด้วยไม่แน่อาจจะยาวขึ้นด้วยก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายของผู้ชายเราถ้าเกิด
อ่า ทำไมออกกำลังกายยังไงก็เป็นการลากรถบรรทุกด้วยอวัยวะเพศตัวเองอ่ะ <laughs> ก็แบบว่าเอามัดแล้วก็เดินถอยหลัง
ไม่ไงก็
แล้วก็ลาก
ก็อย่างที่เขาวิจัยมาไง
ยังไงฮะ
อย่างที่เขาวิจัยมาบอกว่า
เขาคือใครวะ
เนี่ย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 เออที่วิจัยมาบอกว่าถ้าเกิดผู้ชายได้มีความต้องการเต็มที่แล้วเนี่ยขนาดขนาดและไซส์จะยาวและใหญ่ขึ้นนะถ้าเกิดว่าเรามีความต้องการมากถึงมากที่สุดอะ
อ๋อโอเค เออ อืม
จากที่มันเล็กอาจจะใหญ่ขึ้นและยาวขึ้นได้ไงเออก็นี่ไง
อ๋อ มันเรื่องสุดยอด
สุดยอดเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน
ก็คือเราต้องออกกำลัง อ๋อ เป็นตูนกับพารพลไปเลย
<laughs>
นะฮะเออก็คือแบบว่าถ้าเกิดเราออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะช่วยได้หลายๆอย่าง
ใช่หลายๆอย่าง
นะฮะและที่สำคัญเนี่ยผมอยากจะบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมนะที่กำลังดูอยู่นะฮะตอนนี้ต้องบอกเลยว่า อวัยวะเพศของผู้ชายเนี่ยหลายๆคนก็คิดว่าแบบ มันเล็กไปหลายคนไม่อะไรแบบนี้ถามผู้หญิงดีกว่า
ใช่ อ่า
สำหรับตัวเราเองเราคิดว่าขนาด กับลีลาอันไหนสำคัญกว่ากัน
คิดว่าลีลาสำคัญกว่าขนาด
อันนี้คือความคิดเห็นของติ๊กตากนะ
ใช่ความคิดเห็นของเขาเอง
อันนี้ถามหน่อยดีกว่าว่าถ้าเกิดเราเนี่ย ถามจริงเลยแล้วเราเคยแบบว่าร่วมเพศที่เคยผ่านผ่านมาเนี่ยเออเคยแบบว่าเสร็จบ้างไหม
เอาไงวะก็คนเนี้ยแหละ <laughs> ก็ก็เสร็จดิเออ
เออ เออแสดงว่าคุณผู้ชมเห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็นครั้งเดียวที่เขาสามารถทำให้เราเสร็จได้
เออ
เออเนี่ยมันก็ยังมีหลายๆอย่างเหมือนกันหลายๆคนบอกว่าผู้หญิงเนี่ยจะต้องเสร็จทีหลังกว่าผู้ชายแต่อันนี้เนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่พูดได้ว่าผู้หญิงก็ไม่ได้จำเป็นเสมอไปที่จะต้องเสร็จทีหลังผู้ชาย
ใช่บางครั้งก็เสร็จก่อนก็ได้เสร็จทีหลังก็ได้แต่เนี่ยแต่เนี่ยกับแฟนตอนนั้นที่คบกันเนี่ย
อืม อ๋อ
คือแฟนจะเป็นคนที่แบบใช้ระยะเวลาในการทำกิจกรรมนี่นานมาก
อ่าฮะ
เออคือนานในนานในที่นี้คือเกือบร่วมชั่วโมงก็ได้
โอ้โห
เออใช่นานมากนานจริงๆแล้วคือเราเนี่ยใน
ไม่เมื่อยเหรอวะ
<laughs> มันก็เหนื่อยนะเออแล้วทีนี้ในระยะเวลานี้เนี่ยเราก็แบบเออเราก็เสร็จไปหลายทีแล้วอะไรเงี้ย
เออ จริงเหรอ
จริง
อืม
อืมเขาก็จะชอบชอบคอยแบบคอยนำว่าเอ๊ะเราเท่าไหร่เท่าไหร่แต่เราไม่เคยบอกเขาแต่เขาจะชอบคือเขาจะใส่ใจตัวเราไงเขาจะรู้ว่ากิริยาเราเป็นแบบไหน
อ๋อ อ๋อ สุดยอด
เออแล้วเขาจะรู้ว่าเราช่วงไหนอะไรยังไงคือเขารู้เราหมด
อืมแฟนขี้เงียจแหละถูกต้อง ใช่ นะครับผมก็ถือว่าเป็นแบบเรื่องดีๆแล้วกันนะฮะที่เอามาบอกกัน
เออ
นะครับว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะเรามาพูดคุยอีกต่อดีกว่านะครับกับข้อที่สี่ข้อที่ห้านะฮะเกือบครบเจ็ดเรื่องแล้วครับเรื่องของ
<laughs> นะคะ <laughs>
ลับ
ไม่ลับที่ผู้ชายต้องรู้นั่นเองค่ะกับช่วงหน้าค่ะในรายการ
นะฮะ
Sexercise
วันนี้คุณจะได้รู้จักของคุณได้เยอะขึ้นครับ
ใช่แล้วค่ะ
แน่นอนอ้าว
And I marched with a thousand.